กลับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะครับวันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคม 2558 กันบ้างนะครับล่าสุดเซ็นเด็กไทยตอนนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับลดสำหรับการปิดตลาดนะครับลงมาตอนนี้ล่าสุด 2.39 จุดนะครับปิดตลาดที่ระดับ 1,523.86 จุดครับส่วนมูลค่าการซื้อขายเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังไม่ทะลุ 40,000 ล้านบาทวันนี้ปิดตลาดไปที่ 38,000 กว่าล้านบาทส่วน5อันดับหลักทรัพย์ยังคงเป็นตัวเดิมทั้งหมดนะครับปตท.วันนี้ยังคงลบลงไป 4 บาท PTTGC ลงไป 1 บาทนะครับ Advance กับ CPO ยังคงบวกได้ Advance บวกขึ้นมา 5 บาท CPO บวกมา 25 สตางค์นะครับและตัวสุดท้าย KTB วันนี้สัญญาณการปิดตลาดยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงยืนอยู่ที่ 18 บาท 60 สตางค์ครับ ฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมๆกันนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้เริ่มเห็นสัญญาณการปรับย่อลงมาช่วงบรรยากาศท้ายตลาดแบบนี้สัปดาห์หน้าจับตายังไงดีครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนครับ
ใน การ rebound รอบนี้ขึ้นมา9วันนะครับ
ครับ
ในตัวของ indicator เนี่ยก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรบอกนะฮะ ว่าจะลงนะฮะ
ครับ
จะมีจุด checkpoint ที่เราต้องดูก็คือถ้าปิดวันจันทร์ต่ำกว่า 1,520 นะฮะ
ครับ
พร้อมด้วย volume ตลาดนะครับแล้วก็ตลาดเป็นแท่งแดง
ครับ
ใหญ่อีกหนึ่งแท่งอันนี้ก็จะหมายถึงว่า ได้สร้างไหล่ขวามาอีกหนึ่งไหล่ขวาแล้วนะครับ เพื่อที่จะลงนะครับ
ครับ
แต่ถ้าถึงตอนนี้ดูถึงตอนนี้ตลาดยังขึ้นต่อได้อยู่นะครับยังมีโอกาสขึ้นไป
ครับ
1,540 1,550 ยังมีอยู่นะครับพูดตามเทคนิคนะครับ
อันนี้เทคนิคนะครับ
ตามเทคนิคคุณก็จะสลับตัวขึ้นพูดตามภาษาอื่นก็ไม่มีใครรู้เร็วกว่าเทคนิคนะฮะ
ครับ
ไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าจะสามารถบอกเลยว่าจบละพรุ่งนี้จะลงนะฮะเทคนิคเร็วสุดนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าปิดต่ำกว่า 1,520 พร้อมด้วยวอลุ่ม 40,000 มากกว่า 40,000 ล้านอย่างเงี้ยอันนี้บอกได้เลยว่าตลาดวันจันทร์ก็จะ ลงละโดยการที่ขึ้นมา 9 วันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าการขึ้นมาจบละนะครับถึงจะพูดได้นะครับแต่ตอนนี้ยังบอกว่ายังขึ้นอยู่นะครับวันนี้เป็นการปรับฐานธรรมดานะครับเจอแรงขายนะครับในกลุ่มน้ำมันนะครับเป็นรายตัวก็คือปตท.นะครับกับปตท.
ครับ ครับ
PTTGC ซึ่งขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ
ครับ
PTTGC ถ้าดูจริงๆเนี่ยขึ้นมาจาก49 บาทขึ้นมา 30% ตั้งแต่ต้นปีแล้วเป็นหุ้นแคปขนาดใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะมากนะครับ
ครับ
ประเด็นก็คือว่าต้องไปดูว่าต่อไปเนี่ยกลุ่มต่อไปที่จะขึ้นแล้วทำ index ขึ้นไปนะจะเป็นกลุ่มอะไรนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่มีกลุ่มขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะต้องเป็นย่อลงนะฮะ
ครับ
ส่วนปัจจัยโดยทั่วไปมันก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามีปัจจัยร้ายอะไรที่ตลาดจะต้องลงแรงๆยังไม่มีนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเซ็ตปิดต่ำกว่า 1,520 เนี่ยอันเนี้ยมันจะบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีอะไรตามมานะครับ
ครับ
ก็ต้องตามดูวันจันทร์นะครับ การเล่นมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับคือเป็น
ครับ
selective buy นะครับ ขึ้นมาขายไปนะลงมาปตท.ไม่หลุด359ก็ซื้อกลับเข้าไปใหม่เลยทำนองนี้นะครับ
ครับ
ถ้าหลุด359ก็ cut loss ไปลงไปรับใหม่345ในทำนองนี้มันก็เป็นการเทรดไป ผ่านไปซึ่งก็จะต้องมีความสามารถในการเทรดนะครับอย่าคาดหวังนะครับว่าหุ้นมันจะขึ้นแบบรุนแรงไป
ครับ
1,700 1,800 ในทีนะไปไม่ได้ฮะไปไม่ได้
แบบทีเดียวเลยเนี่ยโอกาสเนี่ยไม่ยากนะครับ <laughs> ครับ
impossible นะครับก็ต้องเทรดไปนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นก็ เมื่อตลาดมันยากเนี่ยมันก็ต้องเล่นน้อยๆถูกไหมครับ
ครับ
เล่นน้อยๆเพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนก็ เอาว่าเล่นมาตั้งแต่รอบนี้นะผมว่าเล่นไปเล่นไปทำไปทำมาก็เจ้านะ
ครับ
เทรดไปเทรดมาก็เจ้าเพราะว่า พอมันขึ้นเราไปซื้ออ่ะมันก็ลงละ
ครับ
นะฮะ มันจะซื้อตอนที่มันลงตอนที่มันลงคนซื้อกรุงไทยบอกลงมาจาก25ใช่ไหม
ครับ
โอ้ย10ลงมาถูกละ19 บาทเนี่ยเอามันลงต่ออีกนะฮะ
อืม
ก็เป็นแบบนี้ทนไปนะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นไป21ให้ขายจำนวนนี้นะครับ
ครับ
มันค่อนข้างยากนะฮะ
ครับ
ตลาดจะไม่บอกว่าจะลงผมสรุปว่าอย่างนี้นะครับแม้จะเป็นแท่งแดงนะครับ
ครับ
คือแท่งเทียนแท่งแดงเนี่ยจะเป็นสัญญาณ บอกก่อนเลยนะครับ
ครับ
แต่เนื่องจากว่า มันเป็นแท่งที่ปกติมากเพราะมันไปชนแนวต้าน
อืม
นะครับที่เราคุยกันก็คือ1537 15แถวๆเนี้ยนะครับเมื่อเช้าขึ้นไป1536นะฮะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นการ take profit ธรรมดาแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
สัญญาณเทคนิคจะบอกได้เร็วที่สุดคือวันจันทร์นะครับถ้าระหว่างวันลงไปต่ำกว่า 1,517 นะฮะ
ครับ
แล้วก็นะครับตอนสิ้นวันก็ปิดต่ำกว่า 1,520 อันนี้สัญญาณบอกพร้อมด้วย volume ที่มากนะฮะ แบบนี้ลงแน่นะครับ
ก็เหมือนจะเป็นการสร้างไหล่ในเชิงเทคนิคถูกไหมครับ
เทคนิคก็คือไหล่ขวานะฮะ
ครับ
ไหล่ซ้ายมี2ไหล่ไหล่ขวากำลังสร้างไหล่ที่2อยู่นะฮะแต่
ครับ
pattern จริงๆถามว่าใช่ head and shoulder อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับเพราะที่หัวเนี่ย volume มากกว่าไหล่ซ้ายนะฮะ
ครับ
ก็จะไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นการ
ก็ยัง
ปรับฐานออกข้างธรรมดานะครับเพราะถ้าเป็น
ครับ
head shoulder ถ้าหลุดลงไปมัน 1,350 นะฮะ
ครับ
ซึ่งผมก็ยังดูว่ามัน ในทฤษฎีผมว่ามันก็คือมันไม่ใช่นะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่แต่ภาพมันคล้ายๆแต่พอถ้าหลุดปั้งเนี่ยผมว่า 1,400 มันลงไปถึงไงแล้วคนก็จะบอกในหลุด
อืม
head shoulder จริงมันไม่ใช่หรอกครับทฤษฎี
ครับ
head shoulder เนี่ยรูปเนี้ยนะครับรูปมันใช่นะฮะ
ครับ
แต่ตามทฤษฎีเนี่ยทฤษฎีทางเทคนิคอ่ะมันไม่ใช่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลมากนะครับ
ครับยังคง
คือมองรูปไปเนี่ยใช่เลย head and shoulder แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกนะฮะ
ครับ
นะครับ
และถ้ามองบรรยากาศถัดไปในรอบสัปดาห์หน้าครับคุณนิพนธ์ครับประเมินในเรื่องของ
สัปดาห์นี้ถ้าดูในกราฟของที่เป็น weekly chart นะฮะ
ครับ
มันเริ่มมี indicator ว่ามันมีสัญญาณ rebound นะฮะเป็นสัปดาห์แรกนะฮะ
ครับ
indicator มันบอกแล้วสัปดาห์นี้คือต้องดูว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเป็น hammer red hammer นะฮะ black hammer นะฮะ
ครับ
แล้วสัปดาห์นี้เป็นแท่งเขียวนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นสองแท่งเนี่ยมันประกบกันแล้วเนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ย สัปดาห์ต่อไปมันขึ้นต่อ
ครับ
นะครับ volume ของสัปดาห์นี้ก็มากกว่าสัปดาห์ก่อนนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูกราฟในทาง weekly chart เนี่ยมันบอกว่ามันขึ้นต่อนะแต่มันมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 1,541
ครับ
นะครับไม่ได้มีอะไรนะครับ
อันนี้สำหรับ weekly chart นะครับ
ใช่ weekly chart ตอนนี้คุณจับเส้น75 week ไปเลยนะฮะ
ครับ
คือหุ้นถ้าเป็นขาขึ้นต้องไม่ลงไปต่ำกว่า75 week นะฮะ หุ้นที่ไหนในโลกเหมือนกันหมดนะครับต้องไต่เส้น75
ครับ
week อยู่นะครับ ถ้าหลุด75 week เมื่อไหร่หรือว่า sideway ต่ำกว่า75 week เมื่อไหร่คือหุ้นตลาดได้เป็นขาลงไปแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,501 เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยมัน sideway อยู่เหนือ 1,500 นะครับ
ครับ
มันก็เป็นการ sideway เพื่อขึ้นนะครับการลงไปต่ำกว่า 1,500 ทำได้ไหมได้แต่ต้องเป็นชั่วคราวแล้ววิ่งกลับมา
ครับ
วิ่งขึ้นมาต้อง V shape ขึ้นมาแล้วก็มา sideway เหนือ 1,500 ใหม่อย่างเงี้ยตลาดหุ้นจะเป็นขาขึ้นครับ
ครับ
อาจจะวันหนึ่งเราจะเห็นว่าเซ็ตมันลงไปวันเดียวเลยนะครับตึ้ง 1,350 นะฮะ
ครับ
แต่ไทยดันนะภายใน3วันมันวิ่งกลับมาเหนือ 1,500 ใหม่อันนี้มันก็เป็น sideway เพื่อขึ้นต่อนะฮะ
ครับ
นะครับเพราะนั้นเราจะมาบอกว่า เอ้าถ้าเซ็ตหลุด 1,500 แล้วจะเป็นขาลงอันนี้เราบอกไม่ได้นะ
ครับ
มันยังไม่ได้บอกเป็นขาลง มันบอกว่าถ้ามันหลุดไปแล้วแล้วมันภายในระยะเวลาสั้นมันไม่ขึ้นมายืนเหนือ 1,500 อันนี้มันจะเป็นขาลงนะฮะ
ครับ แต่ถ้าหากมีการกลับตัว
อันนี้ใช่
ก็จะเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นถูกไหมครับ
คือตัวของ
ถ้าหากว่าย่อลงไป
reversal ของคลื่นใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
ในคลื่น5เนี่ยมันเกิดไปแล้วถึง 1375นะครับเพราะนั้นจากนี้ไปเนี่ยมันจะไม่มีสัญญาณ
ครับ
reversal หรอกมันจะมีสัญญาณซื้อเพื่อที่จะขึ้นต่อ
ครับ
นะครับ แค่นั้นเองแต่ช่วงนี้ตลาดเราในระยะกลางมันเป็นเขาเรียก sideway
ครับ
เป็น sideway ซึ่งต้องใช้เวลา sideway นานพอสมควรคือสะสมพลังนะครับ
ครับ
นานพอสมควรนะครับกว่ามันจะขึ้นได้นะฮะ
ครับ
คือมันต้องรอปัจจัยให้พร้อมเพราะว่าถ้าจะมาเล่นตัวเล็กเหมือนที่เราคราวก่อนเราก็แก้ปัญหาด้วยเอาหุ้นตัวเล็กมาเล่นกัน
ครับ
เพื่อไม่ให้เซ็ตหลุดนะซึ่งมันไม่มีปัจจัยนะฮะ
ระหว่างรอนะครับ ครับ
เราก็เล่นกันจนเลยเถิดใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอาละเซ็ตก็ไม่หลุดละแต่สุดท้ายเป็นไงครับ มันก็คือเสียหายหมดเลยถูกไหมครับแต่ตอนนี้มันก็คือต้องรอปัจจัยและปัจจัยก็คือตัวเศรษฐกิจตัวเลขทางเศรษฐกิจทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับมันต้องมาจริงๆแล้วนะฮะพอไม่งั้นเนี่ยถ้ายังฝืนดื้อดึงกันต่อไปนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
จะมาเล่นตัวเลขใหม่เนี่ยผมว่าตัวเลขมันเล่นไม่ได้เพราะว่ากติกาของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับหุ้นแม้จะอยู่ข้างล่างเนี่ยขึ้นมา2วันก็
ครับ ก็ต้องลง
trading alert แล้วก็ถือว่าเป็นขยะแล้วไม่สามารถเอาไปเป็นหลักประกันที่ไหนได้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็ไม่มีใครจะไปทำอีกแล้วอ่ะมันก็ต้องกลับมาพูดถึงพื้นฐานแล้วเพราะหุ้นที่จะขึ้นต่อไปก็เป็นหุ้นพื้นฐานถูกไหมครับ
ครับ ครับ
หรือหุ้นเก็งกำไรที่มีพื้นฐานรองรับในภาคหน้าที่เป็นเรื่องจริงอย่างคือนโยบายภาครัฐเนี่ยนะครับพวกนี้แหละหุ้นพวกนี้ถึงจะขึ้นได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตลาดไปเถอะคุณไม่ต้องกลัวหรอกหุ้นเล็กๆวิ่งขึ้นไปยาวๆมันเป็นไปไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมุมมองจากคุณนิพนธ์ในช่วงนี้นะครับยังคงรอปัจจัยอยู่แล้วก็ยังคงต้องติดตามนะครับในรอบสัปดาห์หน้าโดยเฉพาะวันจันทร์นะครับประเมินไว้ถ้าหากว่าระดับเซ็ตอินเด็กซ์นั้นไม่ต่ำกว่า 1,520 แล้วก็ดูในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายนะครับมากกว่า 40,000 ล้านบาทนะครับขออภัยครับต่ำกว่า 1,520 มูลค่าการซื้อขายมากกว่า 40,000 ล้านบาทอันนี้อาจจะเริ่มเห็นสัญญาณเป็นการปรับตัวย่อลงเป็นลักษณะของการ ปรับตัวย่อลงแล้วก็เป็นขาลงนะครับฉะนั้นยังคงต้องรอดูสถานการณ์นี้ในวันจันทร์นะครับว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่ว่าในช่วงระยะกลางคุณนิพนธ์ยังคงบอกนะครับว่าภาพของสัญญาณยังคงเป็นลักษณะของการ sideway อยู่ฉะนั้นกลุ่มที่น่าสนใจที่จะต้องมีการซื้อนะครับในช่วงนี้ยังคงเป็นลักษณะของ selective buy หลังจากที่ในรอบวันนะครับวันนี้ยังคงเห็นสัญญาณของการปรับฐานโดยเฉพาะในกลุ่มพลังงานอย่างปตท.แล้วก็ PTTGC ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้นะครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบัณฑิตปทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ